สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่นี่มาทงนาเด้อค่ะ มาทงนามาห้วย พี่น้องจ้า เบิ่งแม่ แม่ไปหาหน่อไม้ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ได้อยู่บ่
ได้สามสี่อัน อุ้ย อ้วน
นี่พี่น้องจ้า หน่อไม้ โอ้ เพิ่นว่าบ่ได้ เพิ่นว่า คือเซียนแท้เด้นี่ ยายเซียนขนาดเด้พี่น้อง
สองอันอยู่หั่น มันเอาบ่ทันได้อยู่ซ้ำนี่แหละ
ผู้หนึ่งผู้อันพ่อเพิ่นพากันมานั่งอยู่อันข้างห้วยพี่น้องจ้า มันฮ้อนฮ้อน สิไล่มองพี่น้อง
เอาไปอยู่ไปเอามีดมา
นี่ว่า
ไปหยัง
พี่น้องจ้า พ่อกำลังไล่จ้า เมื่อกี้พ่ออันเพิ่นอันพูดใส่มาแต่พุ่นล่ะค่ะ กำลังไล่มาเรือหน่อยเพิ่นบ่เด้อพี่น้องเอ้ย หันดีแล้วไล่ป่ามาแล้วพี่น้อง หันดีเรือหน่อยเพิ่นหัน เป็นโฟมเด้อพี่น้อง
อ้าว ใหม่พุ่น
เอ้า นี่ละจ้ะ ไล่ป่า ไล่แล้ว ตีน้ำตับตับ เออ ไล่ ไล่ ซอยอีพ่อ เร็วๆ ไล่ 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 ฮ้อนโพดพี่น้อง อันอยู่เฮือนก็ได้ ก็ต้องออกมาอันลงน้ำมาสั่น พ่อว่า พาหาอันปลาปิ้ง จักสิได้บ่บุ
เรื่องนะ
เรือ
พี่ว่าหันมากินมาใส่กล่อง
เรือนี่ซื้อเท่าไหร่เนาะ เรือที่ขี่อยู่ดิ
บอกเขาเลยที่นอนที่ทิ้งแล้ว
<laughs>
เขาจะเก็บมา เขาจะมาทำเป็นเรือ
นี่พี่น้องเพิ่นก็ไล่ไปจังซี่ล่ะจ้ะ
นั่งได้สบาย นอนได้สบาย
อีกะปิงตัวห้าวควาย <laughs> ปิงหลายเถอะเนาะ เบิ่งทรง โอ้ เจ้าบ่ย้านบ่พ่อ คนละย้านเด้ข่อย
สิลืมหากล่องอยู่เลย ไล่กลับเลยนะคะ
อ๋อวันนี้ไล่กลับบ่วันนี้
ขาเพิ่นเฮ็ดเด็กแก๊กเด็กแก๊กดีดีจังเลย
ขาคือตีน้ำ <laughs> ขาคือตีน้ำดีแท้เด็ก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  บ่มันคือบ่เมื่อยขาติ หนีแม่ยาย
แม่น
โอ้ยมันบ่แล่นหนีไปไสดอกยาย ทุกคนก็ยังบ่ไป
เจ้าของเก่าเข้าใจบ่ กูบ่คิดว่าแนวนั้น
นู่นเพิ่นไปไล่ไปทางนั้น
จักจริงๆเลยบัดนี้
ไปแล้วบ่
เรือมองหัวออกนะ
ดอกจอก
สุดนี่บ่ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแต่ว่า
นี่ได้มองเริ่มต้นเราก็เลย
เรือน้ำขี่เจาะเลย
กู้บ่
เจาะมาลอยน้ำแล้วก็เห็นปลาตัวเดียว
นะ
ปลาตัวเดียว
เป็นตาหมาน
พอได้กินอยู่บ่
ไปเอาลงไปเอาถุงไผ่เลย คิง เอาถุงไผ่น้ำตามาดูละมาใส่เอ็นนี่เด้อ
อะไร
ถุง
พ่อเอาถุงผ้ามาดูพ่อ สิเอาใส่ไอ้นั่นเจ้าสิใส่อยู่บ่
ไม่ใส่ดอกนั่นนั่น
ใส่มองแล้วไม่ใช่นะ
จังใส่ดอกนะ
โอ้พี่น้องเอ้ยของดากแห้งโพดจะว่ากันเด้อ
ตัวปลา
ใส่หลักปลาอ๋อ เอามานี่
โอ้ยตัวนี้ปลาหัวแข็งขนาด
เด้
ตัวปลาก็มีแค่ตัวเดียว ยังไปลงเฟซลงไลน์เอาขึ้นไปสองตัวขนาด
เอาได้สองตัวพี่น้องเอ้ยนี่แหละจ้าไรม่วงนี่พ่อได้ปิ้ง บ่บ่
ว่าแต่เครื่องพอดีมึงลงไปค่ะ
ผู้เดียวนะกูวุ่นพ่อตาย มันขึ้นเรือขี่บ่เป็นเบิ่งเอาแล้วมุ่นลูกพวงลูกพวง
ไปบ่ถึง
ย่านมุนลึกครึ่งลึกครึ่งลึกครึ่ง
ปลาอีหยังเกาะปลาอีหยังเกาะพ่อนะ อืม
โอ้ยกูเบื่อมันเอาไม้มาขอ อยู่กลางง่ายๆในหม้อมันบ่พดน้ำไปทำ
อะไรกิน
หาก็บอกหอยของกันเก่งเราฟัง ผมไปแกงให้หอยจูบมันรวยอ้วน
บอกพี่อายอยู่ ผมมาสิลงน้ำยานดีกับปิง
ลงน้ำว่าบางที เอาแกงไปใส่
ปลาหัวแข็งปลาหยัง
ปลาขาวขึ้น
ลูกหมักพักแสง
อันนี้ปลาขาวบ่แม่นบ่พ่อ
ปลาปก
กินได้
ปลาขาวปกมันเลยปลา โอ้
กินได้แต่ยอดมัน ยอดมันกินได้
จะได้สีต่อเลย
จอบเป็นสองคนอย่างนี้เอากันลงเรือ
ลูกฟองออกมาแล้วบ่
บ่แม่นแล้วเข้าไปแล้วติ เห็นแต่ขี่สามล้อมาก็ไปอีกแล้ว
มาอย่างนี้ที่สองมา ปลาหัวแข็ง
โอ้ยจับมันใหม่
ปลาหัวแข็ง โอ้ยตายมองกูบาดนี้ ก็สิบ่กลางได้บาทเดียวเลยบ่
อันเด็กก็ได้อยู่ดิ
คืออัน ว่าวุ่นหลายแต่ว่ามองไป
ขี้ฝุ่นบ่พ่อ โอ้ยกลางเที่ยวเดียวก็นั่นแหละเพราะเต็มด่างเลย
แม่นบ่เนาะบาดนี้
เอาแม่น
เต็มแล้วใบไม้
<laughs>
โอ้ย เต็มแล้วใบไม้บาด
เต็มเลยเต็มด่างเลย
โคตรแล้ว
<laughs>
ก็โคตรบ่ได้แล้ว เออจะไปกลางได้บ่
นั่นเด็กก็ติดอยู่นี่ว่าบาป
ตาย คือปลาแล้วมาวุ่นแต่ใบไม้อ่ะ คือแล้วนะคุณ
ได้อยู่พี่น้อง แล้ว
ไปแล้วมันไข่แล้วมันถือน้ำถือใน
เขาค่อยอันไปเบิ่งตอน แล้วนะพี่น้องเนาะ อันนี้แผนกนอนขึ้นอืดพี่น้อง อันนู้นแผนกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณมีความรู้สึกยังไงคะ
ร้อนค่ะ
<laughs> คุณร้อนแหงไหม
ร้อนมากเลย
ว่าจะหนีร้อนมาพึ่ง เอ้ยว่าจะหนีร้อนมาพึ่งเย็นแต่กลายเป็นว่ามาฮ้อนอีกใช่ไหม
ร้อนกว่าเดิม
เนย
จะได้สบายหน่อย
สบายไหม ชอบไหม พูดดิลูก เอาเรียก FC ไงเมย์มาเบิงมากิน มาเที่ยวกับเนยเด้อนะ
มาเที่ยวกับเนยเด้อ
เออ สนุกมากวันนั้นลูก
สนุกมาก
จ้าพี่น้องผลงานอันเรือหน่อยเอียงก็
เรือ
เรือโฟม พี่น้องจ้า เรือแคนนูนห้าง
ที่นอนห้าง
เออที่นอนห้างพี่น้องนี่แต่งามๆไหมจ้า นี่เบิ้ง ป้าดตัวงามแท้นี่ปลาอีหยังปลาสะแยงบ่
พวงได้หน่อยได้หน่อยจนกูเตรียมได้2-3 โลพุ่น
มึง
บายแล้วก็เนี่ย
ปาดเบาบาปแล้วเราเฮ็ดไล่รอบเดียวนึงเนาะแล้วก็คืนรอบเดียวพี่น้องอันนี้หั่น มึงหลายบ่จ้า มองพุ่น พนักงานกำลัง <laughs> นี่เด้นุ่มแม่ <laughs> นี่เด้พนักงานกสิย่างปลากินละพี่น้อง <laughs> ยายกับจักแม่นหยังพุ่นบ่อยู่บ่เศร้า อันนี้อีหลาน้อยนี่พี่น้อง ใส่เบิ่งก็ดูลูกปาดอีหลาน้อยแตนตอดพี่น้องจ้ะ <laughs> นัดเอ้ยนัดลูกมึงถือแตนตอดอีอันนี้ <laughs> เบิ่งดูนี่ปาดอีหลาเจ็บแห้งบ่ลูก อีหลาก็คือบ่ตีมันโลดแตนให้มันตอดเฮ็ดหยังอีหลา
คือประกอบดาบที่มันหลุด
เอ้า พี่น้องจ้าปิ้งกำลังปิ้งปลาพี่น้องนี่ดีค่ะสะจัดใส่หีบนะคะ ลูกทุ่งลูกทุ่ง เออเห็นบ่ นี่ดีคนย่างปลานี่ดีคนย่างปลา <laughs> หลานหน่อยอยากขี่เรือไปเลยพ่อเอาลงไปไกลๆพุ่น
จับเสือกไว้
โอ้คักแต่ว่าเรือหน่อยเออเธอ
เอาหมุนหมุนหมุนมาได้หมุนเลยได้
โอ้น้ำเพียงเอิก
อีหลานั่งจับเสือกอยู่ซื่อๆอีหลาหาให้พ่อหมุนเอา
หมุนหมุนหมุนไปผู้เดียว
โอ้ย
มันอยากลงเล่นน้ำเนาะ
มันสิสลุดลงได้
มาที่ตกลงน้ำเลิกได้เพียงค่อยพอบ่ได้นั่น
อาบบ่บัดนี้ อาบ
ถือ
ไปง้ออยู่คอนพุ่น
ถือโศกพี่น้องจ้าเบิ่งเพิ่นอยากลงหลายเพิ่นเขียวพี่น้อง
ให้พ่อมาขึ้นมาบัดนี้
เอ้ยคุณน่ะปีนลอยไล่อีพ่อเห็นบ่
เฮ้ยมีหอดปีงไว้ไว้โอ้นอนเลยบัดนี้โอ้คักคักโอ้ย
โอ้คักไปเด้อคุณน่ะคุณน่ะอีพ่อพาจะเอาผ้าไปเล่นนะคันใส่ได้อีพ่อเอาผ้าไปเล่นเลยมันลอยตุ้งหลิงตุ้ง
โอ้โหโอ้โหไฟเขาโอ้ไฟเขาฟังก็เป็นเว้ยโอ้โหโอ้โหเก่งเดี๋ยววะ
โอ้ไอ้มันขึ้นมาดิกินเขาบัดนี้เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการกินข้าวปลาพี่น้องเอามาแม่พี่แกะเอามาอันโซบพ่อแม่พี่น้องด้วยนี่พี่น้องจ้ากินข้าวริมห้วย เบิ้งพี่น้อง
เอาเคยได้
มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันอุ้ยป่าเฮีย
สดสด
เลียมือ
เอานี่ครับแม่ปอกพี่เอาพี่
แม่ปอก
นี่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 
โอ้ย
เดี๋ยวกูจะเฮ็ดให้
มันออกแล้ว
จวดลง
มันมุนมันออกแล้วอีเด้ยเฮ็ดแล้วนะอีมันเฮ็ดแล้วนะ
ทางนี้
เอามาลายมามาเขาไม่กินลูก
โอ้
โอ้ลืมข้าววันอายุแล้ว
โอ้นี่จีไปโอ้คักเด้อเว้ย
บ่ขาด
มาบ่เขาบ่เคยกินไม่กินโลด
เนี่ยมาเฮ็ดใส่บาตรใส่โคกมันก็เป็นตัวของตัวมัน
มาหนึ่งแก้วเลย
บ้านสิได้ลูก
สิได้รู้แม่นบ่
ได้เชือกได้รอดเขาครับ
แจวมาค่ะ
เครือมันเครืออยู่นะ
เอาอีหลานั่งหันสิอีหลาไปนั่งว่างกินข้าวบ่
เอานั่งเขามาอยู่
กินไปเลยกินมา
บ่กิน
กินเข่าอีกแล้ว กินเข่าอีกแล้ว
เยอะกินเขาบ่กินเขาก็กินแล้วดอก
ย่านกล้อง
กูก็บ่ขึ้นอยากได้มากินปิ้งปลามากินปิ้งปลาซื่อๆเนี่ย
เอาเอาไป
ปิ้งปลาก็พักโอ้ยเขามานั่งน้ำมูพี่
มามามานั่งมานั่งมากินมากินปลาสดๆนี่
แซ่บแซ่บจ้ะ
เขามานั่งกินนั่งกินปิ้งฮ้อนๆมันแซ่บแต่ได้นี่
พอมึงจะว่าเจ้าบ่เห็นสินั่งเจ้าก่อน
อะไรกิน
เซ็งเด้ค่ะกินข้าวหิวน้ำ
เข้ามาเข้ามาโอ้ยมากินข้าวห่วย
ก็เลยมานั่งยังอยู่นี่
ทุกไปเท่านั้นทุกบ่
หัวข้าคือบ่เผา
บ่เผาดอกเพราะมันบ่กิน
บ่
แข็งได้กิน
มันเป็นจังไดแม่ผัก
มันก็แพ้แล้วมั้ง
แต่เนอะเอ้ยเอาตัวนี้บ่มีไข่เลยนี่
โอ้ย
ซาเฮากับสำนั่นแล้วพอดี
เข้ามาอยู่เข้ามา
แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง
อ้าว
เดี๋ยวขวดมัน
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกหลานทุกคน มากินข้าวปลา มากินข้าวปลา ปิ้งปลาสดๆ เนี่ย
แซ่บ
พี่น้องก็แตกออกกับนี่
สั้นตั้งรัก
บอกเยอะ
บ่ออกจังได๋ เราเฮ็ดดีแท้ เบิ่งเป็นตาเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
จักตัวบ่เฮ็ดดี
เพื่อนพ่อรู้จักบ่เฮ็ดเนี่ย
มันจักมันก็บอกลูกบอกหลาน
เพิ่นก็เห็นไหม ตู่งามเถอะเอ้ย ละคักเถอะยาย
มันบาด มันบาด
เฮ้ย บาดไปดึงออกไปออกมา เข้ามา เข้ามา กินปลา
กินน้ำแน่ค่ะ เผ็ดดีแท้เด้เนี่ย
ก็กูอยากไล่เด้
แล้วเอาเสียงลงนะลูก
เออ มันดัง
หากินง่าย แต่บรรยากาศแบบนี้มันหากินยาก
นี่มาจากคำนู้น
บ่กิน
ขอคำนึง คำน้อยๆ คำน้อยๆ
อยู่ในกรุงเทพฯ ไม่มี ยังช่างอีกเหรอ
เออ ปูเพิ่นกินปิ้งปลาเนาะ
เออ แม่นเลยเนาะ กันกินก่อนปู
กินก่อน
ปู บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เพิ่นให้ลูก
หลานลืม
เออ นี่เด้อ เอากินบัดนี้ มาเทื่อหน้าก็อย่าให้อึดให้อยาก จับมาอยู่ใส่ก็ได้
ปลาร้ามันจังเลย ปลาร้า พอจะถูกตาก็ไปกินในหันนะ
จะถูกอันนี้จาก เออ
นี่ยับเนี่ย ยับเอาไปอยู่เนี่ย
มันบอกเขา
ว้าย
ไม่ได้ไปจากมา
มาบรรยากาศ
มาห่วย มันต้องกินปิ้งปลาบาดนี่ เฮ้ย ตายจริงๆ กูรู้ว่าเอาหม้อผมมาต้มสด เอาเลยคิง เอาเลย เอาตัวไหน กิน กิน กิน
แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า
อร่อย
บ่ได้มีง่ายๆ เด้ อันบรรยากาศจังซี่ แม่นบ่ ยายแว่ ยายเสือแดงอะ เจ้าคือกินบ่ อันเอิ้นพี่น้อง เอิ้นแล้วแม่
มาเลยจ้ะพี่น้องกินข้าวนำกัน เต็มปากทุกสู
ปิ้งปลาปูดาม ปลาอีไทย
เต็มปากทุกสู เอิ้นคือเงือดไหล
เด้อ มาเด้อ ตัวปลาพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ ปลาสดๆ ปลาขาวนา บ้านแพทย์ ตำบลแพทย์
ว่า
จะไปอยู่
คำตะกร้า มาเด้อ
อุ้ย ปลากระโดด หอดพอแล้ว
เอาละ เอาละ เอาละ
มันก็บ่เบิดดอก ปูเพิ่นก็ให้ได้กินอีดีตัวนี้
ไม่เดี๋ยวบอกเพิ่นเนาะ น้ำปากห้อง
บ่ได้กินอันโดนแล้วปูเอ้ย หมด เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
พี่น้องสิน้ำลาย